有什么呢？ทุกคนมีอะไรไม่รู้อ่ะอยู่ตรงนี้ คนเยอะมาก ทุกคนจะบอกว่าสถานที่แห่งนี้ผู้หญิงสวยเยอะมาก
ที่นี่นอกจากจะมีหนุ่มสาวหน้าตาดีแล้วนะคะ ยังมีของกินและก็ของฝากเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
ตอนนี้เรา มาเดินเล่น สถานที่ที่นี่ที่ไหนไม่รู้ แต่ขอกินก่อน แล้วค่อยถามอีกที ทางโฮลู ได้กินอีกแล้ว อร่อยดีนะคะ หวานๆกรอบๆ
เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ลุงอยากจะแนะนำให้ทุกคนมาเดินเล่นค่ะ เพราะว่ามีทั้งของกินอร่อยมากนะคะ แล้วก็ของฝากต่างๆนะคะ ที่สามารถนำไปฝากเพื่อนได้นะคะ ถ้าใครชอบมาปักกิ่งในช่วงฤดูหนาว แนะนำให้กินถังหูลู่นะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะร้านไหนก็อร่อยทุกร้านเลยค่ะทุกคน และจะบอกว่าถังหูลู่ที่จีนนะคะ ไม่ใช่มีเฉพาะแค่ผลไม้นะคะ มันยังมีไส้ต่างๆที่แปลกๆใหม่ๆน่าลองชิมมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียว ควบกับผลไม้เอยอะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆข้าวเหนียวมะม่วงบ้านเรา แต่เขาจะเอาข้าวเหนียวผสมกับผลไม้อะไรอย่างงี้ และสิ่งที่ลุงกำลังเคี้ยวอยู่นะคะ ไม่ใช่เป็นถังหูลู่นะคะ พอดีพี่ซื้อเกี๊ยวมานะคะ แต่เป็นเกี๊ยวของคนจีนทำนะคะ ซึ่งจะเหมือนเกี๊ยวซ่าของญี่ปุ่นนะคะ แต่รสชาติมันจะแตกต่างกันค่ะ มันจะชิ้นเล็กๆ อร่อยดีนะคะ มีหลากหลายไส้ด้วย ต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งที่ไม่ได้ถ่ายรูปให้ทุกคนได้เห็นนะคะ เอาไว้ถ้าลุงได้มีโอกาสได้ไปปักกิ่งอีกรอบนะคะ ลุงจะไปตะลุยรีวิวร้านอาหารอร่อยๆให้ทุกคนได้ตามมากินกันนะคะ แต่วันนี้ขอรีวิวสถานที่ก่อนเนาะว่ามันน่าเดินเล่นไหมอะไรเงี้ย ก็จะมีถ่ายอาหารแล้วก็ของฝากเล็กๆน้อยๆ เพราะว่าตัวเองก็อยากมาเดินเล่นแล้วก็อยากมาซื้อของฝากให้เพื่อนด้วยแหละ ก็เลยถ่ายเก็บบรรยากาศมาให้ดู
是什么？
瓜子。
好吃。
แอบกระซิบก่อนว่าที่ตรงนี้ก็คือของอร่อยเยอะมากจริงๆค่ะ
要吃吗？
那边有什么呢？ทุกคนมีอะไรไม่รู้อ่ะอยู่ตรงนี้ คนเยอะมาก
เดินไปเดินมาอยู่ดีๆก็เห็นคนจีนมุงซะงั้น ปกติเห็นไทยมุง คราวนี้มาเห็นจีนมุงค่ะ ก็เลยถามถามถามไปว่ามีใครรู้หรือเปล่าว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย ก็ไม่มีใครตอบเพราะเขาก็ดูๆกันเนาะวุ่นวาย สรุปสุดท้ายมา อ๋อ นักแสดงดาราดังมา เขาก็เลยมุงดูกัน แต่ไม่รู้ว่าเป็นใคร ทีแรกคิดก็นึกว่าเกิดอุบัติเหตุหรือว่าคนทะเลาะอะไรกันหรือเปล่า เราก็เลยอยากรู้บ้างอะไรอย่างนี้ไง เป็นคนที่ชอบแบบว่าคนมุงดูเราก็มุงดูด้วยว่าเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่าไม่ใช่ค่ะ ผิดคาดนะคะ <laughs> แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องทะเลาะหรือว่าเรื่องอุบัติเหตุมันก็ดีแล้ว ยังดีที่เป็นดารามาเนาะ เรามาต่อกันที่ร้านอาหารเสื้อผ้าแล้วก็ของฝากกันดีกว่าเนาะ
小心小心啊！就心车。
เดินไปเดินมาก็สะดุดตาอยู่ถ้ำถ้ำหนึ่งซึ่งสวยงามมากที่แรกก็นึกว่าเป็นที่บูชาอะไรหรือเปล่า ปรากฏว่าเข้าไปข้างในมันคือของฝากค่ะทุกคน โอ้โห ทางเข้าอลังการงานสร้างมากเลยค่ะทุกคน ถ่ายรูปได้เลยนะคะเนี่ยโซนข้างในนะคะก็จะเป็นมุมของฝากต่างๆเลยนะคะ สามารถซื้อของฝากจากที่นี่ไปฝากพ่อแม่พี่น้องหรือว่าเพื่อนๆได้เลยนะคะ ก็จะมีของใช้เยอะแยะไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น ครีมเอยหมวกเอยแล้วก็ของกินเอยอะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะตัวลุงนะคะก็เดินเข้ามาดูของฝากนะคะ
ส่วน
เพื่อจะซื้อไปฝากให้เพื่อนนั่นเองนะคะ เพราะว่าเพื่อนบอกว่าไปปักกิ่งทั้งทีนะคะ ซื้อของฝากมาให้ฉันด้วยค่ะ เราก็เลยเดินดูของฝากนะคะ ให้นางนะคะ เดินอยู่พักใหญ่เนื่องจากของมันเยอะมาก เราก็ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรให้นางดีก็คิดไปคิดมาก็ไม่ได้สักชิ้นนะคะกะว่าจะเอาตุ๊กตาให้นางนะคะ แต่นะคะก็อยากไปดูข้างหน้าด้วยเผื่อว่ามันมีของดีๆงามๆอยู่อะไรอย่างนี้ไง ก็เลยยังไม่ซื้อดีกว่า เพราะว่าเราไม่รู้ด้วยว่าถนนเส้นที่เราเดินอ่ะมันจะยาวไกลแค่ไหนนะคะ เราก็เลยแบบว่าขี้เกียจถือเดี๋ยวข้ากลับมามันกลับทางเดิมอยู่แล้ว เดี๋ยวเราก็ซื้อไปให้นางดีกว่านะคะ เพราะว่าถ้าซื้อไปตอนนี้ก็เดินไปถือไปเดี๋ยวมันจะรุงรังไปหมดเลยอะไรอย่างนี้ไงกว่าจะตัดสินใจได้นะคะ ว่าซื้ออะไรไปฝากเพื่อนดีนะคะ ก็ใช้เวลาตัดสินใจนานมาก แล้วเราก็มาสะดุดตุ๊กตาตัวนี้นะคะ ที่ลุงอยากซื้อไปฝากให้นางมากๆ เพราะว่ามันน่ารักมากๆ แต่ไม่รู้ว่านางชอบหรือเปล่า นี่แหละก็ตั้งใจว่าจะมาซื้อตุ๊กตาตัวนี้นะคะ แต่ก็ไปดูข้างหน้าก่อนเผื่อข้างหน้ามันจะมีรูปแบบเยอะกว่านี้ไง ก็เลยเอาไว้ก่อนขี้เกียจถือด้วยแหละ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าข้างหน้าไม่มีค่อยกลับมาซื้อนะคะ บอกว่ากว่าจะตัดสินใจซื้อเนี่ยก็คือไม่ได้ห่วงเรื่องเงินอะไรนะ แต่กลัวซื้อไปแล้วนางจะไม่ชอบ เพราะว่าเราไม่รู้ด้วยแหละว่านางอ่ะชอบอะไรอะไรอย่างนี้ไงเราอ่ะตั้งใจซื้อทุกชิ้นที่แบบว่าอยากจะให้เพื่อนจริงๆ แต่กลัวว่าเพื่อนจะไม่ชอบแค่นั้นแหละที่ตัดสินใจยากไม่มีอะไรเยอะหรอกนั่นแหละค่ะก็เดินไปสักพักนะคะ ก็เลยเดินออกจากร้านนะคะ ก็กะว่าเดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อตุ๊กตาตัวนี้ให้เพื่อนดีกว่านะคะ ออกไปเดินเล่นข้างนอกก่อนนะคะ เราก็ลืมนึกไปว่า มันเป็นเวลาช่วงกลางคืนแล้วเขาปิดกี่โมงอะไรเงี้ย เราไม่รู้เลยว่าเขาปิดกี่โมง เราก็เดินเล่นเดินเพลินนะคะ แล้วก็มาสะดุดตาร้านเค้กก็คือน่ากินมากๆ แล้วพี่ก็ถามว่าอยากลองซื้อมากินไหม เราก็เลยตอบไปว่าเดี๋ยวอีกสักพักค่อยกลับมาซื้อ แล้วก็ไปกินที่โรงแรมกันอะไรเงี้ย แล้วลุงก็จะบอกว่าเขาทำออกมาน่ากินมากๆเลยค่ะ <laughs> เสียใจอะคิดแล้วก็นะ <laughs> ไม่ได้กินเพราะว่าขากลับร้านเขาปิดแล้วนะคะ ถ้ามีโอกาสครั้งหน้าลุงจะซื้อมาลองกินเลย แล้วก็จะบอกรสชาติเลย เพราะว่าหน้าตามันน่ากินมากๆเลยค่ะทุกคน นิสัยคนไทยอะเนาะ ก็คือชอบเดินเล่นไปก่อนนะคะ แล้วก็ขากลับค่อยแวะซื้อแวะซื้อ แล้วก็ค่อยกลับไปกินที่ห้องหรือว่าค่อยกลับไปดูที่ห้องอะไรอย่างเงี้ย เป็นเหมือนกันมะ หรือว่าเป็นแค่เฉพาะลุงคนเดียวกันนะ พอเดินมาได้สักพักนะคะ ก็มาเจอร้านปลาหมึกอยู่ร้านหนึ่งนะคะ ก็คือน่ากินมากๆนะคะ แล้วก็บวกกับการแบบว่าอยากกินตั้งแต่อยู่โรงแรมคราวที่แล้วแล้ว แต่ก็ไม่ได้กินสักที ก็คือเขาต้องรอเป็นรอบเป็นรอบแล้วคิวต่อยาวมาก แล้วก็สรุปก็เลยไม่ได้กินนะคะ วันนี้ก็เลยขอมาลองกินก่อน เราไม่อยากพลาดโอกาสอีกแล้วนะคะ ต้องได้กินปลาหมึกย่างนะคะ เพราะว่ามันน่ากินมากๆนะคะ ระหว่างย่างไปก็กลืนน้ำลายไปความหอมของปลาหมึกย่างก็คือหอมน่ากินมากๆเลยนะคะ นึกว่าจะรอนานจะอีกสรุปว่าก็ได้กินแล้วนะคะทุกคน มาเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันเถอะทุกคนว่ารสชาติมันจะออกมาอร่อยไหม เพราะว่าที่ไทยอ่ะเราเห็นแต่ปลาหมึกทอดใช่ไหมไม่ค่อยเห็นปลาหมึกย่างเท่าไหร่นะคะ แต่อันนี้จะเป็นปลาหมึกตัวใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ย่างนะคะ
อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคนปลาหมึกย่าง
ดูสีหน้าเอาเหอะทุกคนบอกเลยว่าประทับใจร้านนี้มากๆไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ หลังจากที่กินเสร็จนะคะ ก็เดินไปเข้าห้องน้ำนะคะ กินเสร็จแล้วก็เดินเล่นต่อค่ะทุกคน
ทุกคนเราลืมเอาลิปมา น่ากินเยอะ
有想吃的告诉我。
ใช่ไหม
เราก็ตอบไทยไปเลยสิคะอือฮะ
我说有想吃的告诉我。
เราลืมไปว่าพี่เขาฟังไม่รู้เรื่อง
什么
什么味道？
拿好吃。
这没有好吃。
หลังจากที่พี่เขาตอบว่าไม่น่าจะมีอะไรอร่อยที่นี่นะคะ เราก็เลยเดินออกจากร้านอาหารไปนะคะ เพื่อดูร้านอื่นๆต่อนั่นเองค่ะ หลังจากเดินออกมาข้างนอกนะคะ ก็รู้สึกว่าเย็นมากๆเลยค่ะทุกคน ยิ่งดึกยิ่งเย็นลงเรื่อยๆเลยนะคะทุกคน คือจะบอกว่าอากาศที่ปักกิ่งเป็นอากาศที่ แปลกใหม่สำหรับลุงเลยก็ได้ หรือว่ามันเป็นครั้งแรกที่ลุงมาเยือนปักกิ่งในหน้าหนาวก็ไม่รู้ ก็คือแตกต่างจากที่เชียงรายนะคะทุกคน ไม่ว่าหน้าหนาวเชียงรายเชียงใหม่มันก็จะหนาวแบบว่าหนาวสั่นเลยใช่ไหม แต่อากาศที่ปักกิ่งหนาวนะ หนาวจริง เย็นก็เย็นจริง แต่มันไม่ถึงกับสั่นนะทุกคน เป็นเพราะอะไรอันนี้ลุงก็ตอบไม่ได้นะคะ ไม่รู้ว่าคนเชียงรายเป็นเหมือนกันหรือเปล่า หรือว่าคนที่ไปสัมผัสบรรยากาศหนาวเป็นเหมือนกันไหม มันเป็นความหนาวเย็นที่แตกต่างกันมากๆนะคะ ลุงไม่สามารถอธิบายให้ทุกคนเข้าใจได้นอกจากทุกคนลองมาสัมผัสเองระหว่างเชียงรายกับปักกิ่ง ความหนาวเย็นมันเหมือนกันไหม หรือว่าลุงคิดไปเองคนเดียวนะ นี่นอกจากจะเป็นสถานที่ที่เดินเล่นของคนปักกิ่งแล้วนะคะ ชาวต่างชาติก็มากันที่นี่เยอะค่ะทุกคนนะคะ มาถ่ายทำก็มีเหมือนกันนะคะทุกคน ที่แรกที่จับกล้องเลยนะคะ ทุกคน ลุงคิดว่าลุงจะเก็บไว้นะคะ ชมคนเดียวนะคะ แต่นะคะ ไหนๆไหนๆก็มาแล้วนะคะ ลุงก็เลยถ่ายคลิปวิดีโอเล่นๆนะคะ เพื่อที่จะลงเก็บไว้นะคะ เพื่อเป็นความทรงจำนะคะ ว่าครั้งหนึ่งเราได้มาเยือนที่ปักกิ่งแล้วนะอะไรเงี้ย ไม่ได้ตั้งใจแบบถ่ายจริงจังรีวิวแบบจริงจังอะไรเลยนะคะ ถ้าลุงได้ไป ปักกิ่งอีกนะคะ ลุงสัญญาว่าลุงจะมารีวิวสถานที่แล้วก็พร้อมตะลุยกินแบบจริงจังกว่าเดิมเนาะ เอาแบบว่าที่มันมีสาระเนาะ ครั้งนี้ก็ขอเป็นแค่เก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ดูไปพร้อมๆกับความทรงจำของลุงว่าครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราได้มาเหยียบปักกิ่งนะคะ คือก่อนหน้านี้เราเคยไปฮ่องกงมาแล้วนะคะทุกคน ได้แต่รูปภาพและก็ความทรงจำมานะคะ แต่เราอะอยากทำเป็นคลิปวิดีโอแบบนี้มากๆนะคะ เราก็เลยไม่มีโอกาสได้ย้อนกลับไปที่ฮ่องกงอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำงานแล้ว ก่อนหน้านี้ก็คือเก็บเงินมาเที่ยวเองนะคะทุกคน จริงอะลุงเป็นคนที่ชอบเที่ยวมากๆ ชอบไปดูนั่นไปดูนี่มากๆ ชอบไปดูต่างแดนต่างถิ่นนะคะ ว่าแต่ละที่บรรยากาศมันเหมือนกันไหม การกินการอยู่เป็นอย่างไรบ้าง การใช้ชีวิตเป็นยังไงอะไรเงี้ย เราอยากไปสัมผัสแต่ละประเทศมากๆเลยนะคะ อันนี้มันคือความฝันของลุงเลยนะคะ แต่เนื่องด้วยนะคะ ถ้าเราไป ในสถานที่ทุกที่อย่างเงี้ย การใช้จ่ายมันก็เยอะ ซึ่งเรายิ่งเราไม่ได้ทำงานอีก เราก็เลยแบบว่า ไม่ค่อยมีโอกาสได้นะคะ ได้ท่องเที่ยวอะไรอย่างงี้ แต่อนาคตอะนะ ถ้าเกิดว่าลุงยังไม่แก่มากกว่านี้นะคะ ถ้ารู้สึกว่ายอดวิวมันได้เยอะอย่างเงี้ย แล้วมีโอกาสสปอนเซอร์เข้ามาอย่างเงี้ย ก็จะเป็นความฝันของลุงเลยนะ ที่แบบว่าทุกคนช่วยสานฝันให้ลุงได้สำเร็จอะไรประมาณนี้ไง เพ้ออีกแล้วทุกคน ช่างเพ้อฝันเป็นที่หนึ่ง แต่จริงๆก็อยากให้มันเป็นจริงนะคะ กลับมาต่อกันที่ในคลิปกันเถอะทุกคน จะบอกว่าร้านเสื้อผ้าร้านนี้สวยมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็ราคาค่อนข้างแรงเหมือนกันนะ ที่จริงเราก็อยากได้เหมือนกันนะ เพราะว่ามันสวยมากๆที่คลุมไหล่อะ สวยจริงๆเลยนะคะ แต่ด้วยว่าเราเกรงใจเพราะราคามันค่อนข้างสูงไง และก็บวกกับพื้นที่กระเป๋าไม่เหลือให้ใส่ของเลย นอกจากของชิ้นเล็กๆนะคะ ที่สามารถยัดเข้าไปได้อีกนะคะเป็นเสื้อผ้าก็ไม่น่าจะไหวแล้วนะคะ
แต่ถ้า
ไม่อย่างงั้นก็ต้องได้ซื้อกระเป๋าใบใหญ่นะคะ แล้วก็ต้องโหลดกระเป๋าลงเครื่องอีกนะคะ เพราะว่าน้ำหนักมันเกินนะคะ ไม่ได้ซื้อน้ำหนักไว้นะคะ
และแล้วก็เดินออกจากร้านไปนะคะ เก็บไว้แค่ความทรงจำแค่นี้พอ
พอเดินออกมาจากนอกร้านพี่เขาก็บอกว่าครั้งหน้าถ้ามาปักกิ่งไม่ต้องเอาของมาเยอะนะ
เราก็เลยหยอกล้อไปว่าครั้งหน้าขอเป็นกระเป๋าใบใหญ่มากันแล้วกันเนาะ เพราะว่ากระเป๋าใบเล็กใส่อะไรได้ไม่ค่อยเยอะเลย ความเป็นผู้หญิงอะรักสวยรักงามอะเนาะ ก็คือ accessory ต้องแน่นเสื้อผ้าต้องแน่นนะคะ ลืมนึกไปว่าเรามาแหล่งเมืองจีนทั้งทีเป็นแหล่งที่ของถูกเยอะแยะมากมาย ไม่จำเป็นต้องหิ้วจากที่ไทยไปเมืองจีนก็ได้นี่นา ลืมคิดข้อนี้ไปเลยแฮะ เดินไปเดินมาก็รู้สึกว่าแฮะ มาถึงเมืองจีนแล้วทุกคน จริงก็อยู่มา6วันแล้วนะ ก็เพิ่งรู้สึกว่าถึงเมืองจีนแล้วก็เพราะว่า ที่นี่รู้สึกว่ากำแพงนะคะ สไตล์โบราณค่อนข้างที่จะเยอะ ไม่ว่าจะร้านอะไรก็ตกแต่งแบบสไตล์เดิมๆนะคะ ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ก็เลยรู้สึกว่าเออเรามาถึงเมืองจีนจริง ๆ แล้วนะ อะไรอย่างงี้ไง ทุกคนแล้วลุงก็จะบอกว่าร้านโยเกิร์ตร้านนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ มันหอมนมมากๆทุกคน ถ้าทุกคนอยากมาลองกินนะ ลุงจะบอกว่าเออเราจะบอกยังไงดี ทุกคนถ้าทุกคนเห็นกำแพงเมืองจีนเมื่อกี้นะคะ ทุกคนเดินลัดเลาะกำแพงมานะคะ แล้วก็ร้านมันจะอยู่ขวามือนะคะ แล้วก็สังเกตป้ายนี้นะ
แล้วก็เดินเข้ามาสั่งได้เลยค่ะ มันก็จะมีท็อปปิ้งหลายหน้ามากๆเลยนะคะ แต่ที่ลุงสั่งอ่ะจะเป็นท็อปปิ้งถั่วแดงค่ะ
สิ่งที่ลุงถือนะคะ ที่ลุงได้ถามพี่เขามานะคะ พี่เขาบอกว่าเป็นโยเกิร์ตนะคะ เดี๋ยวลุงขอลองชิมก่อนนะคะ ว่ารสชาติมันเหมือนโยเกิร์ตบ้านเราไหมนะคะลุงจะบอกว่ารสชาติมันเหมือนคล้ายๆ นมสดปังเนยที่ลุงเคยไปกินที่ภูเก็ตเลยค่ะ รสชาติจะเหมือนแบบนั้นเลยนะคะ แต่โยเกิร์ตถ้วยนี้นะคะ กินไปกินมาก็เหมือนพุดดิ้งเลยค่ะ ทุกคนพุดดิ้งนมสดที่ท็อปปิ้งด้วยถั่วแดงนะคะ ซึ่งตัวถั่วแดงนะคะ ก็รสชาติหอมหวานมันดีค่ะ กลมกล่อมไม่หวานโดดไม่มันโดดนะคะ กินได้เรื่อยๆ กินไปกินมาตาก็เหลือบเห็นไปเห็นข้อความติดที่ผนัง เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ไม่รู้ว่าเขาเขียนอะไรกันบ้างเพราะเป็นภาษาจีนลุงก็อ่านไม่ออกเนาะสงสัยร้านนี้จะเป็นร้านดังนะคะ
ก็เลย
เขียนข้อความเป็นภาษาจีนนะคะ แต่เขียนพินอินนะคะ พอสะกดไม่ได้ก็เลยให้พี่เขาเขียนให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็พูดไปให้พี่เขาเขียนเขียนว่าสวัสดีค่ะ我是泰国人แล้วก็เขียนอะไรอีกไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะคะ แล้วสุดท้ายลุงก็บอกว่าโยเกิร์ตอร่อยมากแค่นั้น
เขียนเสร็จแล้วก็เดินออกจากร้านเลยนะคะ
เดินถ่ายไปถ่ายมาแบตจะหมดซะงั้น ลุงก็เลยถามพี่เขาว่าที่นี่ที่ไหนคะ
南锣鼓巷，
ร้าน
南锣鼓巷，
南锣鼓巷
南锣鼓巷。
南锣鼓巷ใช่ไหม
ตอนนี้จะเป็นขากลับของลุงแล้วค่ะ แล้วลุงก็เลยแวะซื้อของฝากให้เพื่อนนะคะ สรุปของฝากของเพื่อนนั่นก็คือต่างหูค่ะ ไม่ใช่ตุ๊กตา เพราะว่าร้านตุ๊กตาปิดไปแล้วนะคะ ก็เลยซื้อต่างหูไปให้เพื่อนดีกว่า แล้วก็ซื้อแล้วลืมดูว่าต่างหูชิ้นนั้นน่ะมันเป็นแบบเจาะหรือว่ามันเป็นแบบหนีบพอถึงที่ไทยเท่านั้นแหละ เพิ่งรู้ว่ามันเป็นแบบหนีบแล้วเพื่อนเราอะเจาะหูเสียดายมากๆที่มันเป็นแบบหนีบนะคะ แล้วก็ตัวต่างหูอะสวยมากเลยนะคะ
เลยปลอบใจเพื่อนด้วยการเอาขนมไปให้อีกนะคะ แล้วก็
บอกว่าถ้าคราวหน้าได้ไปที่ปักกิ่งอีกนะคะ จะหาซื้อของดีแน่นอน ถ้าเห็นแล้วก็จะซื้อเลยอะไรอย่างเงี้ย จะไม่แบบว่าขากลับกลับมาซื้ออีกแล้ว เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเวลาปิดร้านนะคะ กี่โมงกันแน่อะไรอย่างเงี้ย
สุดท้ายนี้นะคะ ลุงก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนดูคลิปตอนต่อไปนะคะ